หญิงสาววัย 24 ปี เธอเล่าให้ฟังว่าเธอเข้าไปเก็บมะละกอที่สวนนะ
อืม
แล้วปรากฏว่าคนร้ายเนี่ยมา2คนมาบีบคอ แล้วก็ใช้มีดจี้เธอกระชากสร้อยคอทองคำหนัก1 บาทจากเธอแล้วหนีไปค่ะ
นี่พี่อ่านเองเมื่อวานเนี่ยข่าวเนี้ย
ใช่ใช่ไหมพี่แป๊ะนะเธอก็เล่าเป็นฉากๆแล้วนี่เขาบีบคอหนูแบบนี้นะ
ครับ
แล้วทำอะไรกับเธอบ้าง
อืม
ท้ายที่สุดแล้วกลายเป็นเรื่องโอละพ่อจ้า
อ้าว
อ้าวไม่ใช่เรื่องจริง
คือ เหรอ
ไม่ใช่เรื่องจริงหนูกุเรื่องมาหลอกผัว
เหรอ
อ๋อเรียกร้องความสนใจอย่างเงี้ยเห
นะคะ
เอาอาหารเม็ดมาให้พี่กินเดี๋ยวนี้
รอ
เป็นหมาเลย
อืม
เมื่อวานพี่แป๊ะก็เล่าไปนะคะ อย่างเมามัน
ใช่
เห็นใจใช่ไหม
ด้วยความเห็นอกเห็นใจอ่ะ
เป็นตุเป็นตะเลย
เมื่อวานเนี่ยเห็นใจ
ค่ะ
หลอกนะเนี่ยเราเนี่ยเออ
นั่นน่ะนี่ไม่ใช่หลอกพี่แป๊ะหลอกพี่เจมส์หลอกคุณผู้ชมอย่างเดียวหลอกตำรวจ
เออคุณหลอกดาว หลอกพวกเราทั้งประเทศอะค่ะ <chuckles>
ใช่ค่ะ คือเรื่องมันเป็นแบบนี้
เออ
คุณพัชรีเนี่ยนะคะเขาให้การกับตำรวจที่ว่าเล่าไปทั้งหมดเนี่ยนะแล้วก็ทำท่าประกอบเหตุการณ์ให้ฟังว่าเธอเจออะไรบ้างนะชายฉกรรจ์2คนสวมไอ้โม่งปิดบังใบหน้าเข้ามานะบีบคอกระชากสร้อยจนขาดเลยแล้ววิ่งหนีไปทางโน้นนะคะ ตำรวจเนี่ยเค้นสอบถึง 2:00 เลยนะคะ พบพิรุธมันก็ไม่มีร่องรอยต่อสู้นะไม่มี
อืม
อืม
รอยเท้านะไม่มีการหลบหนีของคนร้ายใดๆเลยนะ พัชรีก็เลยสารภาพบอกว่าอ๋อหนูกุเรื่องขึ้นมาค่ะ
ทำไมล่ะคะทำไม
คืองี้สร้อยหนูเนี่ยซ่อนเอาไว้อยู่ในรถของสามีไม่ได้หายไปไหนหรอก
อ่า
แต่ที่ต้องสร้างเรื่องขึ้นมาเพราะว่าอยากจะเอาสร้อยทองเนี่ยไปขายเล่นพนันออนไลน์
อ
อ๋อติดพนัน
ใชื
ม่
แล้วทีนี้เนี่ยถ้าผัวรู้ว่าหนูเอาไปขายเนี่ยจะเป็นเรื่องไงคะก็เลยต้องโกหกว่ามีโจรมาขโมยไป
แน่ๆ
เออ
นั่นแหละแต่ท้ายที่สุดแล้วนะคะ เรื่องมันเป็นเรื่องราวใหญ่โตอะค่ะตำรวจต้องแจ้งข้อกล่าวหาคือแจ้งความอันเป็นเท็จต่อเจ้าพนักงานแล้วก็อีกหนึ่งข้อหาคือเล่นพนันออนไลน์พ่วงไปด้วยนะคะ
โอ้โฮ
ครับ
นี่เป็นเรื่องใหญ่เลยนะ
อ่า
ตำรวจฝากบอกทุกคนเลยบอกว่าอย่าหาเรื่องใส่ตัวนะทุกวันนี้ตำรวจก็มีงานมากมายอยู่แล้วนะคะ
เออ
ถ้ามาแจ้งความเท็จกันแบบนี้เนี่ยมีความผิดถูกดำเนินคดีติดคุกถึง3 ปีได้เลยนะ
ครับ
ทีนี้ฝั่งของสามีพัชรีว่ายังไงก็ต้องเดินทางมาประกันตัวเมียก่อนนะคะ
อืม
แล้วก็ให้อภัยบอกว่าเมียเอ้ยให้อภัยนะก่อนหน้านี้ก็รู้ว่าแต่เล่นหวยออนไลน์ไม่รู้นะเนี่ยว่าหนักถึงขั้นไปเล่นแบบพนันอะไรกันใหญ่โตนะคะ
อืม
ก็ท้ายที่สุดแล้วเดี๋ยวไปปรับความเข้าใจกันนะ
ครับ
ทองก็ไม่ได้หายอยู่ที่เดิมแต่กลายเป็นว่าต้องมาเสียค่าปรับนะคะ
อื
แจ้งความเท็จ
เสียค่าปรับเสียค่าประกันตัวกันไปอะนะ
ม
อืม
ครับ
นี่แหละค่ะเป็น
ก็เป็นคดีไป
ใช
อื่
ใช่ไหมครับคิดใหม่
ม ตำรวจบอกว่ายังไงนะ
อ่า
ทำงานทุกวันนี้ก็เหนื่อยอยู่แล้ว
เหนื่อยอยู่แล้ว
งานก็เยอะอยู่แล้ว
มาเพิ่มภาระให้ฉันอีก
เออนี่นะครับ